เขินอะไม่จริงๆไม่ได้แบบขายตรงแต่ก็นิดนึงคือตอนนี้ก็ก็ได้นะเออ
เออ
คนคนนั้นเรารออยู่นะ
เออ ช่วงนี้ช่วงนี้
เออแคปชั่นไอจี
เอออ่ะ
เพื่อนก็แซวเหมือนกันคือบางทีก็ต้องเผาๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่าขายตรงไปหรือเปล่า
เออ
ไม่แต่นึกออกใช่ไหมคะคืออยากให้ทุกคนสนุกอะอยากให้ทุกคนเข้ามาดูภาพแมทอ่านแคปชั่นแมทแล้วสนุกแล้วก็ตลกแต่ว่าก็ต้องขอโทษด้วยถ้าบางคนไม่ตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแมทเอ่อ intention แมทเป็นอย่างนั้นคืออยากให้มันตลกอยากให้คนแบบว่าเออมันตบเข่าแล้วก็ตลกไปกับแคปชั่นของเราอะไรเงี้ย
จริงๆ create เองทุกวันนะเออ
มีคนมาขอยืมไหม
ก็มีเอ่อมีอ่านเจอบ้างมีแบบปิ๊งขึ้นมาเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนส่งมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีคนมาแบบขอยืมยืมแคปชั่นหน่อยแคปชั่นโดนใจอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่มีแต่คนบอกว่าให้ทำหนังสือทำหนังสือรวบรวมแคปชั่น
เออกับคำว่าแมทขายตรงคำนี้รู้สึกไง
เออ
ใครตั้งคุณเพิ่งตั้งเมื่อกี้ฉันรู้คุณเพิ่งตั้งเมื่อกี้ค่ะคุณหว่า
รู้สึกไงคำนี้เออแมทขายตรง
เออ ขายตรงความโสดเรา
เอาแล้วเหรอ
ขายความโสด
เออ
เอาแล้วใช่ปะ
เอา
เอาละ
เอาเลย
แล้ว
เขินอะไม่จริงๆไม่ได้แบบขายตรงแต่ก็นิดนึงคือตอนนี้ก็ก็ได้นะเออ
เออ
มีมีมีเริ่มมาบ้างหรือยังคะ
ไม่มีเลยค่ะเงียบ
มันเป็น
ช็อต feel ตัวเอง
มาก
อันนี้คือประกาศเลยว่าไม่มีมาได้
ได้
เปิดได้เปิดดู direct บ้างเปล่า
เปิดอยู่แต่ว่ามันเยอะอ่ะมันเยอะอืมหมายถึงว่าเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย
เยอะหมายถึง
มาเยอะ
ค่ะก็ชอบ ดี เอ็ม นู่นนี่มาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นเราเป็นแบบชอบส่งไปมาคลิปตลกอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
อืม
อืม
แต่ยังไม่มีใครมาในทางว่าจ
อะค่ะ
มีสะดุดบ้างไหมคะมีสะดุด
ีบอะไรเงี้ย
อยากให้มีคนสะดุดมากเลยค่ะตอนเนี้ยแต่ไม่มีใครสะดุดเลยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เอออยากบอกเลยไหมคะคนนั้น
คนนั้น
ใคร
คนนั้น
คนที่อยากจะบอก
คนนั้นที่อยากจะบอก
คนคนนั้นเรารออยู่นะ
เออ
เอออันเนี้ยเนี่ยขายตรงสุดละ
อ่าทำอีกเรื่องหนึ่งคือเหมือนล่าสุดที่แบบไปคอมเมนต์ในไอจีคุณแฟนก็เหมือนคนก็ชื่นชมว่าความสัมพันธ์กับคุณพ่อยัง
ไม่ก็
มีอยู่อะไร
มี
อ๋อไปกดไลค์คุณปู่คุณปู่คุณคุณป๋าท่าน
อ่า
ไม่แน่ใจว่ามือลั่นหรือเปล่าแต่คุณป๋าท่านส่งส่งคลิปมาใน ดี เอ็ม อย่างเงี้ยค่ะไม่แน่ใจว่าท่านแบบมือลั่นหรือว่า mention หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็กดไลค์ค่ะจริงๆก็ก็มีติดต่อกันบ้างๆอยู่แล้วอย่างที่ได้เคยให้ข่าวไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ท่านยังคงเอ็นดูแล้วก็เป็นห่วงแมทค่ะ
อืมได้ไปพูดคุยกันบ่อยไหมคะ
มีมีโอกาสได้ไปสวัสดีหรือไปอะไร
เออนานๆทีจะไปค่ะนานๆทีจะไปเพราะว่าอย่างที่บอกคือก็อยากอยากเออค่อนข้างอยากเว้นระยะห่างเพราะว่าเกรงใจเกรงใจทางทางบ้านของคุณป๋าคุณพี่สงกรานต์ค่ะ
ที่ที่ผ่านมาเขาเอ็นดูเรายังไงบ้างคะคุณคุณปู่
เออก็เป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่มีบุญคุณเลยอะค่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเอ่อท่านคอยสอบถามความเป็นอยู่หรือว่าช่วยเหลือหรือว่าเอ่อให้การสนับสนุนทุกๆอย่างเลยอะค่ะใช่
อืม
เป็นคน ที่เราแบบนับถืออยู่
ใช่นับถือค่ะ แล้วก็รักรักทั้งคุณแม่แล้วก็คุณป๋าแล้วก็ครอบครัวพี่สงกรานต์ก็รักค่ะ
อืม
รักในฐานะ
<laughs> รักในฐานะใช่พี่พี่ที่เคารพ
อืม
ตอนนี้ก็แสดงว่าความสัมพันธ์มันยังพูดคุยกันได้ถึงแม้ว่ามันจะจบไปแล้วใช่ไหม
อืมก็อย่างที่บอกคือแมทค่อนข้างเว้นระยะห่างแล้วก็แมท ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คุยกับพี่เขาตั้งแต่เอ่อวันที่เราออกมาแล้วค่ะแต่ว่าเอ่อคุยล่าสุดคือตอนที่พี่เขาเข้าโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ พี่เขาก็มี text มาขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเออออกจากโรงพยาบาลแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแมทก็บอกโอ้โอเคดีแบบต้องรักษาสุขภาพเพราะว่าคือแมทตั้งแต่ทั้งตอนที่อยู่หรือตอนไม่อยู่แมทก็เอ่อเป็นห่วงเรื่องสุขภาพอันดับหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าเขาเขาค่อนข้างจะ
อืม
extreme ในหลายๆอย่างก็เลยแบบว่า
อืม
แบบเหมือนก็ยังมีอยากแสดงน้ำใจให้พี่เขาอยู่ว่าเออเราเรายังคงเป็นห่วงอยู่ค่ะ
อืม แล้วก็ในฐานะพี่พี่ชายน้องสาว
ใช้ในฐานะพี่ชายน้องสาวนะคะ
อืม
อย่ามีใครมาแบบว่า
อืมอืม
เรากลัว
เออ
ใช่
แม่ก็ไปเรื่องสิจริงๆเหงาไหมโสดมา
ตอนเนี้ยอยากหาเวลาว่างให้เหงาอยู่เพราะว่า
อุ๊ย
<laughs> ปลายอาทิตย์ปลายอาทิตย์ก็ถ่ายละครที่ไม่เหงาอ่ะเพราะว่าถ่ายละครแล้ว
อ่า ก็ถ่าย
เออ
ก็จันทร์ถึงพุธก็
แล้ว
ต้องไป ซ้อมเทนนิสค่ะ
เออแล้วถามว่าคนใหม่ต้องเป็นยังไงคะ
คนใหม่ของแมท
ยังไม่ได้คิดเลยอะค่ะ
สเปคยังไงอะสเปคต้องเป็นยังไงดี
ไม่มีสเปคแล้วอะตอนเนี้ยค่ะ
เข้ามาเถอะ
เข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าอย่างที่บอกคือตอนนี้ยังไม่ได้ยัง ไม่อยากจะตอบเหมือนแบบนักดาราเลยอะแต่ว่ามันมันไม่ได้คิดอะมันมันกลัวค่ะกลัวแบบคือเกรงจริงๆเกรงเกรงเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่เกรงอะมันเกรงเกรงในการที่จะแบบว่ามีความสัมพันธ์จริงจังกับใครต่อจากนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมัน เออ คือเรียกว่าเข็ดความรัก
เออไม่กล้าพูดคำว่าเข็ด
อืม
อืมก็คงไม่ถึงกับเข็ดหรอกก็ก็ยังอยากมี คนที่ เราสามารถไปกันได้ค่ะ
อืม
ยังยังอยากมีอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้คิดยังไม่ได้โฟกัสกับมันหรือว่าตั้งใจกับมันเท่ากับถ่ายละครหรือว่าตีเทนนิสในตอนนี้นะคะ
คือไม่ได้ไม่ได้รีบร้อนใช่ไหม
ไม่รีบเลยค่ะไม่รีบเลย
แต่เข้ามาได้เนาะ
อืม
เข้ามาได้ค่ะ <laughs> ใครที่รีบเข้ามาได้แต่
เออ
แต่แมทไม่รีบ
ตามเบอร์ตามเบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวขึ้น คิว อาร์ code ให้นะคะ
แล้วแกจ่ายเงินเหรอ
สแกนจ่ายเงินโอนมาได้เลย
อ่ะทำเรื่องละครเป็นไงบ้าง
กลับมาเล่นละครแล้วจริง
กลับมาเล่นละคร
ละครค่ะก็ เอ่อดีใจมากเลยค่ะดีใจทุกครั้งที่ได้ไปไปกองถ่ายใช่
ๆก็
เออ
สนุก
อืม
สนุกแล้วก็ happy แล้วก็แต่ว่าก็เหนื่อยอยู่นะหลังเดาะอยู่นะเพราะว่า
อืม
<laughs> มันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเออก่อนหน้านี้เราแบบเหมือนได้ได้พักแล้วก็เราไม่ได้มาทำทำเวลาที่แบบว่าต้องตื่นเช้าตู่ตีห้าหกโมงแล้วก็เสร็จแบบเอ่อดึกๆเลยสี่ห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อนข้างปรับตัวเยอะเหมือนกันค่ะ
อ่า อืมต้องเคาะสนิมการแสดงเยอะไหมคะหรือว่าระดับแมท โคเลย
โอ้ไม่ ไม่ค่ะ ก็เข้าร่วมการเวิร์กช็อปรัวๆค่ะ
เออเออ
ใช่
อืม
เพราะว่าหายไปนานอ่ะ
หายไปนาน แต่ว่าก็ตอนแรกไม่มั่นใจเลย แต่พอเวิร์กช็อปไปแล้ว ทุกคนก็ให้กำลังใจ พี่นุชี่ผู้กำกับ หรือว่า เอ่อ acting coach หรือใครๆ พี่ๆทีมงานทุกคนแบบน่ารักมาก คือแบบเวลามาเล่นเสร็จฉากนึงก็จะเดินมาบอก ภีรนีย์เธอโอเคดีมาก อะไรอย่างเงี้ย แบบแมทรู้พี่ๆเขาแบบให้กำลังใจอะค่ะ
อืมไอ้
มันคิดถึงยังไงบ้างพอได้กลับมาทำอีกครั้ง
บรรยากาศเก่า
คือตอนพักไปถามว่าสบายไหมสบาย <laughs> เออ แต่พอจะกลับมาแล้วช่วงแรกๆก็รู้สึกว่าแบบเหมือนงอแงนิดหน่อย อย่างที่บอกในเรื่องเวลาหรือการพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้มาเล่นแล้วก็คือแบบเนี่ยแหละมันคือที่ของเรา
อืม
เออมัน
อืม
มันคือที่ของเราแบบจริง
เออไอ้จริง
อย่างเรื่อง
ๆเป็นนางเอกน้องใหม่เลยนะคะอันนี้น้องแมทเป็นนางเอกน้องใหม่
ๆค่ะ
เหมือนเข้าวงการ
อุ๊ยอยากเป็น อยากเป็นน้องแมทอยากเป็นน้องใหม่
มันเข้าวงการใหม่อีกรอบอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เออไอ้จริงกดดันไหมเพราะคนแบบกลับมาครั้งนี้แมทต้องแบบว่าเออต้อง
ตั้งตั้งตารอด้วยเหมือนกัน
ตอบแบบไม่โกหกก็คือกดดันมาก
เต็ม
กดดันมาก คือแล้ว คือไม่ใช่กดดันตัวเองอย่างเดียว คนรอบข้างเพื่อนๆหรืออะไรเงี้ย ก็จะบอกว่าแมทกลับมาเอาให้ดีนะ ตั้งใจนะ อะไรเงี้ย หมาย หมายถึงว่าเอาให้ดีคือหมายถึงตั้งใจเล่นนะ อย่าเหลาะแหละอะไรเงี้ย แมทก็บอกว่าโอ้ยแน่นอนไม่ต้องห่วง คือแบบตั้งใจมากๆเลยค่ะ
แล้วบทมันจะปั๊วปังขนาดไหนสำหรับเรื่องนี้
บทคือแบบ โอ๊ย ฉันแบบ ฉันรู้สึก ฉันรู้สึกยาก เพราะว่าคือในบทค่อนข้างที่จะเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ เปิดเผยตัวตน หมายความว่าทางด้านสรีระหรือร่างกาย การแบบเข้าฉากที่มันแบบค่อนข้างหวือหวา เพราะว่าพี่นุชชี่ก็มี มีชื่อเสียงทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
การ การแบบ การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออ การกำกับที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบดูเซ็กซี่ หรือว่าอาจจะไม่ถึงอีโรติก แต่ว่าประมาณนั้นอะไรเงี้ย
ความเซ็กชวล
ใช่ใช่ แล้วก็เราเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในเรื่องความแบบเซ็กซี่ของตัวเราอะไรเงี้ย ก็ต้องแบบดึง ดึงตรงนั้นขึ้นมาเยอะๆค่ะ
เออ
ทำงานกับพระเอกน้องใหม่
น้องใหม่ค่ะ
เป็นไงไมกี้ใช่ไหม
Energy ดีมาก คือพอเราเห็นเขาแล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราจะ เราจะเหนื่อยแล้วเหรอ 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 เพราะว่าเขาแบบ เขาก็ เรามองเห็นเหมือนเขาก็คงเหมือนเรา ตอนที่เราเคย
อ่าแรก
เด็กเท่านี้
แรกๆอ่ะ
สิบ สิบกว่าขวบอะไรอย่างเงี้ย เราก็เคยสิบกว่าขวบมา แล้วเราก็รู้สึกว่า เออ เนี่ยแบบ เรา เราต้อง เราต้องรู้สึกกระตือรือร้นขึ้นมาให้เท่ากับเขา
อืม
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เขาขอชื่อเรื่องหรือยังใช่ใช่
ยังไม่กล้าเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือพอยังไม่เคาะแล้วก็แมทก็เลยไม่กล้าพูดอะไร
อืม
แมทก็ตอนนี้ก็คืออยู่เป็นนักแสดงเงียบๆ ใช่
อืมห่วงพี่แอนใช่ไหม
ค่ะ
อ่าขึ้นชื่อผู้ผู้จัดคนนี้เป็นไงคะได้เจอแล้วในกอง
ก็ดีค่ะ ก็ดี
อืม ได้คุยกับแต้วไหมเพราะแต้วเขาก็โดนหนักจนถึงเข้าโรงพยาบาลมาเหมือนกัน
ทำไมทุกคนถามแบบนี้หมดเลย ขอประเด็นที่ค่อนข้างไม่เซนซิทีฟเท่านี้ได้ปะ
กลัวไหมจริงๆแอบกลัวไหมแบบ
ไม่กลัวแข็งแรงอืม
อ๋อ
เนี่ยตีเทนนิสแบบว่าทุกอย่างแข็งแรงมาก พร้อมสู้ค่ะ
เขาเป็นผู้จัดจอมเฮียบจอมเนียบ
อันนี้ไม่ได้พูดนะคะ
ทุกคนรู้
<laughs> ทุกคนรู้โลกรู้เหรอ
เออ
ไม่ก็อย่างที่บอกคือแมทเตรียมร่างกายแล้วก็จิตใจแล้วก็เอ่อความสามารถทั้งหมดที่มีมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะแล้วค่ะ
อืม
เต็มที่
รอ รอดูกันได้เลย
อ่า